ก็สั่งมาเป็นแบรนด์ Wsken นะครับหรือว่า Wsken เลยครับถ้าใครอ่านถูกก็คอมเมนต์บอกผมนะผมอ่านว่า Wsken แล้วกันนะครับคือมัน
ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์ครับวันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผม
เป็นดูแบบเป็นแพ็กเกจดูดีมากเลยนะครับมันดูแบบคือดูแบบแพงมากเลยนะครับถ้าเทียบกับแพ็กเกจของเขานะครับปกตินะผมไปติดมานะมันจะเป็นแบบกล่องแบบใสๆแล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับตามร้านที่เขาติดกันประมาณ100 บาท200 บาท300 บาทก็แล้วแต่นะครับแต่พอเป็น iPhone มันจะติดแพงขึ้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็เลยสั่งตัวนี้นะผมดูแพ็กเกจก่อนนะครับนี่มันดูพรีเมียมมากๆมี QR code นะของผมเป็นรุ่น 12 Pro Max นะครับนะของผมเป็นโทรศัพท์ 12 Pro Max นะครับมีหลายรุ่นนะครับถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ของร้านไอ้แบรนด์นี้ไว้ให้นะครับบนนะครับตัวผลิตภัณฑ์ของเขาด้านล่างนะครับจะมีที่งัดอยู่นะครับนะแบบนี้นะครับจะเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีของนะฮะนี่แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาแถมมาให้นะฮะนี่ปุ๊บมันก็จะมีชั้นฟิล์มชั้นอะไรของเขาอยู่นะครับในการที่เราจะใช้ลอกนะแล้วก็มีตัวคู่มือนะครับก็มีอุปกรณ์มาให้นะครับก็เป็นพวกเช็ดอุปกรณ์เช็ดจอนะครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวรีดนะครับ นะครับตัวคล้ายๆรีดอากาศก็เจ๋งนะในราคานี้เราได้ตัวพวกนี้ด้วยนะครับเราสามารถเอาไปใช้รีดอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เราใช้หลังจากติดจอเสร็จได้ด้วยนะครับโหอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะนี่แบบนี้เลยนะโอ้โหคู่มือนะครับแล้วก็อุปกรณ์เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ โอเคผมลอกของเก่าออกเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับผมจะมาลองติดเจ้าฟิล์มกันรอยแบรนด์ Wsken นี่นะไม่เคยทำนะครับครั้งแรกเลยนะครับตัวนี้ใส่โทรศัพท์ลงไปตามล็อกก่อนแล้วกันนะครับ ใส่อย่างนี้ป่ะนะ น่าจะใช่ครับ อึ๊บนะครับใส่ลงไปแล้วนะครับแบบนี้เลยนะเราลงรอบเดียวน่าจะจบเลยนะครับเนี่ยใหญ่เต็มจอเลยโอเคมาใส่ก่อนนะครับ นั่นน่ะน่าจะเป็นแบบคล้ายๆสติกเกอร์ฟิล์มเหนียวๆนะครับช่วยแปะนะครับดูดฝุ่นเก็บฝุ่นที่มันติด อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเดาเองนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ นี่ ปึ๊บ ปิดลงไป เดาล้วนๆเดาล้วนๆ ปึ๊บ ล็อกให้แน่นๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้นะครับกดให้ลงล็อกนะครับให้แน่นนะครับ ดึงแล้วนะผมดึงแล้วเนี่ย ปึ๊บพอดึงเสร็จยังไงต่อ วางไว้เขาเห็นมีรอยตรงนี้เป็นรอยรูปนิ้วมือนะครับเหมือนเอาวางแปะตรงนี้แล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็รอ20 วิกดปุ๊บรออะไรครับกดแล้วนะนี่ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มวิ่งเหมือนมีฟองอากาศวิ่งนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็รอมันวิ่งนะมันวิ่งไปเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมเห็นนะในกล้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดำๆวิ่งไปแล้วนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วประมาณ20 วินะครับ หลังจากนั้น ท่านเปิดขึ้นมา ปุ๊บนะครับ เฮ้ย สวยเลยนะ เอาจริงอะงงนะอึ้งเหมือนกันนะ ดึงออกเหรอ ดึงออกเสร็จเลยแต่เขาบอกเห็นไหมตรงนี้นะครับเขาให้มาตรงนี้นะครับเขาจะเหมือนมีลูกศรนะเรารีดฟองอากาศออกซ้ายขวานะครับเห็นไหมเพื่อนๆมันยังมีฟองอากาศเหลืออยู่บ้างนะครับเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะครับตรงนี้ผมชี้เดี๋ยวชี้ดูตรงนี้มีฟองอากาศเหลืออยู่ตรงนี้มีฟองอากาศเหลืออยู่นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นฟองอากาศ ปึ๊บอย่างนี้นะครับปึ๊บรีดอย่าง ดึงออก เสร็จ ถ้าเกิดทำจริงๆมันเร็วมากเลยนะครับอันนี้ผมทำช้าๆให้เพื่อนๆดูนะ ปึ๊บยังไงมีไหมฟองอากาศเป็นไงเฮ้ยแจ๋วเลยสำหรับเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับดูนะครับนี่คือแจ๋วเลยนะครับสำหรับคนจะทำเป็นไม่เป็นก็ตามนะครับมันแจ๋วเลยนะครับคืองานออกมาโอเคเลยนะครับมันก็ไม่มีนะครับ